สวัสดีครับผมสวัสดี FC ที่รักทุกท่านสวัสดีชาว YouTube นะครับผมอยู่กับจารอ๊อดลูกแม่ธรณีเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะพามาดูเตาเผาถ่านนะครับแบบไร้ควัน นะครับทำไมโฟกัสจังเลย นะครับเตาเผาถ่านแบบไร้ควัน สูตรเหมือน ไบโอชานะครับแต่ว่าไม่ใช่ไบโอชา แบบไร้ควันนะตัวนี้นะครับ ผม ใช้สังกะสีนะครับหุ้มเป็นชนวนกันความร้อน นะครับ2แผ่นนะครับ ข้างละ2แผ่นนะครับ3ด้านเป็น6แผ่น นะครับ ก็ใช้การจุดจากด้านล่างนะครับ ใช้การจุดจากด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีท่อนะครับท่อปล่องไฟนะครับ เห็นไหม ท่อปล่องไฟ นะครับกับรูระบายแก๊สนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อเดียวนะครับไม่มีท่อ2อันนะครับก็คือท่อปล่องไฟกับท่อแก๊สอยู่ท่อเดียวกัน นะครับตัวนี้จะไม่มีควันนะครับ ก็คือ จะเป็นเหมือนเตาอบนะครับเตาอบไม้ ก็คือมันจะ ใช้แก๊สนะครับเผาของตัวมันเองนะครับ ไม้มันจะคลายแก๊สนะครับคลายแก๊สออกมาคลายแก๊สออกมา พอโดนเปลวไฟข้างล่างมันก็จะเข้านะครับมันจะเข้าท่อนะครับไปข้างบน แล้วท่อตัวนี้ก็จะทำ กระจายความร้อนนะครับกระจายความร้อน นะครับกระจายความร้อนออกมาให้ฟืนข้างนอกนะครับ ได้อบนะครับ พอฟืนมันร้อนฟืนก็จะคลายแก๊สออกมาคลายแก๊สออกมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเข้ามาในท่อตัวนี้ท่อตัวนี้ก็จะมีไฟด้านล่างนะครับ คือรูแก๊สก็จะอยู่ด้านล่างนะครับรูแก๊สอยู่ด้านล่างไฟก็อยู่ด้านล่างพอแก๊สโดนไฟไฟก็จะโดน ติดแก๊สนะครับแล้วก็จะพุ่งขึ้นมาที่ปล่อง นะครับก็ทำให้ปล่องตัวนี้ร้อนตลอดนะครับแล้วก็ จะทำให้อุณหภูมิอยู่ในเตาเนี่ยเยอะนะครับสามารถอบไม้ให้เป็นถ่านได้ นะครับผมตัวนี้จะไม่มีขี้เถ้าไม่มีอะไรเลยนะครับ วันนี้จะทำการลอง จุดดูว่า จะได้ผลเหมือนที่ผมเคยดู YouTube มาไหมนะครับ ตัวนี้เป็นเตาแรกและครั้งแรกที่ผมจะลองจุดดูนะครับแต่เขาบอกว่า ผมดูหลายช่องหลาย ค่ายแล้วนะครับเตา ซันซันเตาซูเปอร์ซันเตาอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย นะครับ ใช้เวลาจุดข้างล่าง2ชั่วโมง จุดเพื่อให้ไม้คลายแก๊สนะครับ แล้วถ้าแก๊สคลายเขาถึงจะติดเอง นะครับพอเขาติดเองเราไม่ต้องทำอะไรก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับ พอติดเองคือเปลวไฟมันจะขึ้นด้านบนนะครับแก๊สจะติดก็คือ ระบบของเขาเขาจะเผาเขาเองของเขาเองนะครับ ก็คือทีนี้ฟืนเราไม่ต้องใส่แล้ว เราเผาแค่ตอนแรกนะครับ เผาไปเรื่อยๆ เผาจนแก๊สมันคลายนะครับ แก๊สมันคลายแล้วแก๊สมันติดเองนะครับ นั่นแหละ พอแก๊สมันติดเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ปล่อยให้เขาติดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมดู YouTube มาหลายช่องแล้วนะครับ ศึกษาดูครับ แล้วก็ทำตามเขานะครับ ท่อตัวนี้ก็เป็นท่อ4x4นะครับ 4 นิ้วนะครับ ก็ลองดูกันครับ ก็ตัวนี้ก็รัดแบบแน่นหนานะครับ ใช้ดินเหนียวนะครับ อัดฝาขอบฝานะครับ ก็ใช้ดินทรายโปะขอบนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แก๊สมันรั่วออกได้นะครับ เดี๋ยวมาชมคลิปที่ 2 กันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวถ้าติดเดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปหนึ่งครับ เวลาตอนแก๊สมันคลายแล้วมันติดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผม ถ้าจะให้ผมตัดต่อก็คงจะนานนะฮะ ก็รอดูเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปจุดนะครับ เริ่มจุดนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปที่ 2 ครับ สวัสดีครับ